สวัสดีค่ะ รีวิวนิทานจาก ALTAbook นะคะ เรื่องกบสิบตัวกับงานกีฬาสีสำนักพิมพ์อมรินทร์คิดส์นะคะ อันนี้จะเป็นซีรีส์เรื่องเกี่ยวกับกบสิบตัวนะคะ ซึ่งมีหลายตอนมาก คุณแม่ก็ยกอันนี้มาแล้วกัน คุณแม่มีหลายเล่มเพราะว่าลูกชอบนะคะ ก็ลูกชอบนับอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็จะเป็นการเรียนรู้การนับเลขไปในตัวนะคะ แล้วก็งานกีฬาสีมีแข่งอะไรบ้างอ่ะ แล้วเนี่ยนี้ไม่มีภาพเนี้ย แล้วก็ดูอ่ะหนูชอบแข่งอะไรอ่ะ หนูอยากคนเล็ก ลูกคนเล็กชอบกินนะคะ บอกอยากแข่งกิน ลูกคนโตก็ชอบแบบว่าแข่งโยนลูกบอลปาลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กๆก็ได้แบบสนุกไปกับภาพเคลื่อนเหมือนกับเขาเคลื่อนไหวด้วยจินตนาการของเขาเองอะไรเงี้ยนะคะ มีชักเขย่อด้วยอยากเล่นด้วย แล้วก็อ่ะฝนตก เอาพายุทำไงอ่ะ อุ้ยโดนพัดไปแล้วงานล้มระเนระนาดไปหมด แต่ก็ไม่เป็นไรยังยิ้มสู้นะคะ แล้วก็ออกไปตามหาคุณปู่กบที่หายไปนะคะ โอ้ยหาไม่เจอหาไม่เจอ อ้าวตกหลุมเจอจนได้นะคะ อ่า แล้วก็ไปลุ้นตอนจบกันเอาเองนะคะ ขอบคุณค่ะ